เอากลับมาดูครับ เกมเสิร์ฟของ โอ้ยดู เสิร์ฟซ้ายก็ดีดี 2-1ครับ พี่ดี เสิร์ฟวางหน้าซ้ายฝ่ายหนึ่งดีดีเปิดหนึ่งแล้วลากถึงหน้าเน็ตมาลูกนี้เฮ้ย
โอ้โห
แล้วก็ยกขึ้น มาลูกนี้เอ้าเกี่ยวแล้วลากมาลูกนี้
โอ้โห
ออกครับดีดี
อืม
โหต้องมาครับ ชวนน้องเรียบร้อยแล้ว เสิร์ฟยกขึ้นมาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยดี ผมชวนได้หมดแล้ว ยกขึ้นมาลูกนี้ครับโอ้โห ที่ใส่ดีเซลน่าจะไปพันกว่าบาทแล้ว โอ้ เซตที่สอง ต้นใบปอขึ้นนำอยู่โอ้โห ครับโอ้เซตนี้พี่ต้นขึ้นนำไปก่อนแล้วครับ เตะยังไม่เคยชนะสักที
โอ้
ยกไป โอ้ ยโสเนี่ยแหละครับยืนข้างกันครับใครไม่ใคร โอ้โห ว่าแล้วเซลมอง โอ้โห เสิร์ฟ
ให้มานะขวานะครับขวาหน่อยเร็วขวาหน่อยมา ขวาหน่อย
นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมาดิดี เอาจริงเอาจังอ่ะ
สายสุด เฮ้ยมา
เฮ้ย ช็อต ดูนะดี เฮ้ย เฮ้ยเกี่ยวซ้าย
อุ้ย
โอ้โหคลาสสิกจัดลูกนี้ดี
อะไรหนู
โอ้ดูครับคลาสสิกจัด โอ้ ดันร้อยเจ็ดจากต้นกระแส โอ้ยถ้าข้ามมาลูกนี้ ดันร้อยเจ็ดจากต้นกระแสด้วยเนี่ยโอ้
โอ้โห
เฮ้ยโทษที
เฮ้ย
โอ้โห
มาดิน้องเดี๋ยว
ฝากงานจันทบุรีด้วยนะครับ ก็ต้องจัดให้เหมือนเดิมเลยน้องชาย
โอ้โห
โอ้
บอลเป็น
นะครับ
เฮ้ย
เสิร์ฟดี โอ้โหดีดีคลาสสิก
โอ้ย
นะลาบยโสมันก็แซ่บไปดิ ลาบยโสมันก็แซ่บไปดิ
เฮ้ยนี่เดี๋ยวนี้นั่นละตรงๆไปเลย
โดนพี่เทพปัดไปแล้วครับ
ไม่ปล่อยเหรอไม่โดนอะไรกัน เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
สกอร์ตอนนี้8-2นะครับ
เล่นเลย ไปเลยไปเลย
บาแอดอุ้ย มีกระบาภาษาไทยด้วยโคตรเท่2-10ครับ เป็นแรกดีดี้ชนะครับ ดีดี้ชนะ10 10ครับ
โอ้
ยาวไปลูกนี้ครับ 7-10ครับ10
ต้องโชว์นะเบนต้องโชว์นะเบน
โอ้
เป็นโค้ช
โอ้
พยายาม
เบนไป
เอาตัวรอดเองนะอาจารย์เบนครับ
โอ้โห
ไปเสียเบนไป นั่นแหละ โอ้ไม่ยอมแตกเลยเหรอ
เอ้ย
เฮ้ย
เป็นไอเนเซียทั้งนั้น
เกิน เข้าแมน
อยากสู้จังเลยวะเนี่ยแต่ว่าขาต้องไปแล้ว
ไม่ได้กินอยู่แล้ว
ขาต้องไปอ่ะ เองนะเองนะเบน
แค่นั้นเอง
เอานะเบนเอานะ
ไปเบนไป ยังไง ไม่เป็นไรครับ
โอ้ โอ้ โอ้โห
ดีครับดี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 เล่นเลยเล่นเลย
ไปดิ เฮ้ย
โอ้โห โอ้ โอ้
ไป แค่นั้นเอง
โดตุง ถ้าได้แต้มนี้กดดันดีได้เลย
โอ้โห
ซ้ายสุดครับ
อ๋อ
นิ่ง ไป
โอ้ย เออ
เดี๋ยว แค่นั้นเอง ตามห้อง
แซงเลยไหมครับ วางซ้ายดี
เฮ้ย
เกมเลยครับตรงนี้
โอ้
เกมเลย โอ้โหดูครับ